กฎหมายจราจรเมื่อเราถูกล็อกล้อคุณกำภูต้องไปเสียค่าปรับถูกไหมคะ
อืม ถ้าถูกล็อกล้อเออ
ต้องไปที่โรงพักไปเสียค่าปรับ
ผมก็เคยนะ
ใช่ไหมคะ
นานมาแล้ว
เขาจะเอากุญแจมาไขล้อให้เรามาไขกุญแจให้เรา
ใช่ใช่ตำรวจเขาจะเดินมาไขล้อ
อ่าแต่ว่าคนนี้เขาไม่ทำอย่างนั้นค่ะเขาทำยังไงไปดูภาพ
เออ ทำไงอ่ะ
เมื่อรถถูกล็อกล้อ แกก็ตัดสินใจตัด
เฮ้ย
ล้อตัดไม่ใช่ตัดล้อเอาคีมตัดเลย
แกเอา โอ้โห
ตัดกุญแจเลยแล้วก็ดึงเลยนี่
โอ้
นั่นนั่นขาดเลยค่ะ
เฮ้ย แกตัดกุญแจของตำรวจเลยเหรอ
อุ้ย แกมีครีมอยู่ในรถอ่ะ
โอ้
สุดยอด
โอ้ย
เป็นไงเป็นไงนี่ล็อกเหรอ
ข้อหาทำลายทรัพย์สินสิครับ
อ้าวโดนเลยนะคะปรากฏว่าแหมมันมีคลิป
เออ
มันมีคลิปเป็นหลักฐานด้วยสิคุณผู้ชมคะ
โอ้
ก็เลยเห็นชัดเจนเลยนะคะซึ่งตำรวจก็ได้ออกหมายเรียกคนที่ครอบครองรถ
เออ
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะแต่ว่าผู้ครอบครองรถกลับเป็นผู้หญิงเอ้าแล้วคนตัดเนี่ยเป็นผู้ชายนี่
อ่า
มันยังไงมันยังไงคะรถคันนี้เป็นชื่อของผู้หญิง
อ๋อ อ่า
ภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หาดใหญ่สงขลา
อ่า
ปรากฏว่าชายที่ตัด รั้วลวดสลิงล็อกล้อเนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นสามีของเธอ
ครับ
ซึ่งเป็นชาวไต้หวัน
อืม
นะคะแต่ว่าตำรวจก็ได้ออกหมายเรียกตัวเธอเองนะคะมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะข้อกล่าวหาก็คือทำให้เสียทรัพย์และก็ลักทรัพย์ด้วย
อืม เออ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะร้อยตำรวจตรีอัมพรมีศรีสุขรองสารวัตรจราจรสภ.หาดใหญ่
ครับ
ซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นเจ้าทุกข์นะก็เข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ด้วยนะคะ
อืม ครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนบ่ายโมงครึ่งของวันที่ยี่สิบเมษายน
อ่า อืม
รถคันนี้จอดอยู่ตรงเส้นขาวเหลือง ตำรวจเองก็พยายามเวียนเวียนหาเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะมีใครนั่งอยู่ในนั้นไหมจะได้อรุ่มอร่วยแต่วนอยู่สองรอบนะคะก็ไม่มี
อืม
ไม่มีก็เลยต้องล็อกล้อและเขียนใบสั่งเอาไว้ด้วย
ครับ
ผ่านไปสิบนาทีวนมาอีกทีหนึ่งวนมาสองรอบอีกนะ
อ่า
ปรากฏว่ารถคันนี้หายไปแล้ว
อ๋อ
หายไปแล้วค่ะ อ้าวแล้วยังไงล่ะเออแต่มีหลักฐานนะคะอื
แต่มีหลักฐานน่ะ <laughs>
มอ่าฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจดูนะคะ
เออ
แจ้งความร้อยเวรก่อนแล้วก็ดูข้อกฎหมายออกออกหมายเรียกขั้นต้นในออกหมายเรียกก่อนครับ เพราะว่าการทำลายเครื่องหมายทำลาย ของราชการนะครับเพราะว่ามีความผิดและไม่เสียทรัพย์ด้วยครับแต่ต้องดู ประสานแจ้งความร้อยเวรอีกครั้งแล้วก็ร้อยเวรค่อยดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
อุ้ยอย่าหาทำ
อ๋อ ครับ
แหมค่าปรับล็อกล้อเท่าไหร่คะที่เคยโดน
อ่าล็อกล้อก็ผิดกฎจราจรส่วนใหญ่ก็ห้าร้อยบาทคุณรัชนี
พัน มีเจ็ดร้อยน้องน้องตุ้ยเคยโดนเจ็ดร้อยมีใครโดนมากกว่านี้ไหมเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยด้วยเหรอ ขึ้นขึ้นโอ้ผมทำ
บางคนแปดร้อยนะ
ผมเคยจ่ายตั้งแต่สมัยห้าร้อยแต่สมัยหลังนี่ผมก็
อ๋อ
เอ่อไม่ไม่ได้ผิดพลาดแล้ว
ห้าร้อยใช่ไหม อ่ามีใครเคยโดนพันหนึ่งไหมคะ ห้าร้อยเหมือนกัน
ฮะ
ค่าวิชา
เหรอ โอ้โห
โดนกันเป็นทั่วหน้า
อันนี้กลายเป็นว่าหนึ่งล็อกล้อห้าร้อยหรือเจ็ดร้อยสองทำลายทรัพย์สินของหลวงอีกนะ
เออ อ่า อ่าฮะ อันนี้หนักนะ
ใช่ไหม
ทำลายทรัพย์สินเนี่ยต้อง
เพราะฉะนั้นก็อย่าหาทำ
ต้องไปซื้อมาคืนเขาอะ เนาะ
เออ
ต้องฮะต้อง
ฮะถอดล้อทิ้งไว้เหรอ
ใครบอกนะใคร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 แนะนำโอ
ทีมงานผม้
ฉลาดเนาะ
ผู้กำกับเวทีบอกของผมใช้วิธีการถอดล้อทิ้งไว้
เออจะได้ไม่ทำลายทรัพย์สินราชการ
รู้เหมยล้อข้างหนึ่งเท่าไหร่คุณรู้ไหม
เออ
ยางด้วยแม็กด้วยข้างหนึ่งก็ประมาณห้าหกพันนู่นนะ
เออคุ้มไหมเนี่ย